สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้ยมหอมงานเคลือบสีมะเกลือนะครับ เป็นด้ามสั้นต่อท้ายพับ ตัวนี้เป็นท้าย M4 นะครับ ยืดหดได้นะครับ ปรับระยะ ตามต้องการเลยนะครับ ใส่ชุด CZ นะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง ครอบไกอาลูครอบแม็กสีดำนะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจหรือ ID LINE ได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.